ว้าว การ์ดวาเลนไทน์ วาเลนไทน์วันแห่งความรัก <laughs> ของเพื่อนเก่าสมัยเรียนม.ปลาย ตอนนี้ไปเรียนที่ม.เชียงใหม่ ดีจังจะได้เจอกัน คิดถึงนะ หลายเดือนแล้วด้วยที่ไม่ได้เจอกัน แล้วเป็นหยังคุณมิวทำนายังกันได้รับจดหมายจากแฟน นึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเป็นทอมกับดี ไอ้บ้านี่ ฉันดีใจที่จะได้เจอเพื่อนอยากคนนี้เพื่อนสนิทฉันมาก ซีย่ำปึกเลยล่ะ คบกันตั้งแต่ม.ต้นจนจบม.ปลาย สวยปะคะ ขาว สวย หมวย เซ็กซี่เลยล่ะ วันไหนกลับมาอย่าลืมเด้อ ซื้อกางเกงยีนเลงเลอฝากน้องบ้างนะ
จดหมายครับ
ขา
เซ็นรับด้วยนะครับ จดหมาย EMS
เอ๊ะ จดหมาย EMS ผู้ใดน้อซื้อ EMS มีกะแต่อีหนูหิน คุณมิว คุณสมโอ หมอนี่พูดบ่เพอ ที่นี่บ่มีคนซื้อ EMS นะคะ สงสัยพี่จะส่งผิดบ้านแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่จดหมายคนชื่อ EMS นะครับ EMS คือจดหมายด่วนนะครับ
ไผน้อซื้อด่วน
เอา นี่ส่งถึงคุณมิ้ว มีไหมครับคุณมิ้ว
อ๋อ มีค่ะ ต้องมีสิคะ แหม ถ้าบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นคุณมิวก็บ่ต้องงงสิคะ bye bye ไปซะนี่ขี้อำ จดหมายค่ะ ขอบใจจ้ะ ว้าว การ์ดวาเลนไทน์ วาเลนไทน์วันแห่งความรัก 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันเคยให้เธอ ลืมมันแล้วหรือ คนซื่อนาเซอร์ คนที่ตัวเธอบอกแสนเมตตา อุ้ย ไปร้องไกลๆ รำคาญคนจะอ่าน เอ้า อุตส่าห์ห้องเพลงเพิ่มบรรยากาศ ของเพื่อนเก่าสมัยเรียนม.ปลาย ตอนนี้ไปเรียนที่ม.เชียงใหม่ มีจดหมายแนบมาด้วย อ๋อ ตรุษจีนจะลงมากรุงเทพ ดีจังจะได้เจอกัน คิดถึงนะ หลายเดือนแล้วด้วยที่ไม่ได้เจอกัน ผู้ชายหรือผู้หญิงคะเจ้าของจดหมายนั่นน่ะ ผู้หญิง เป็นทอมเหรอคะ หญิงโว้ย หญิงแท้ๆ แล้วเป็นหยังคุณมิวทำนายังกันได้รับจดหมายจากแฟน นึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเป็นทอมกับดี ไอ้บ้านี่ ฉันดีใจที่จะได้เจอเพื่อนอยากคนนี้เพื่อนสนิทฉันมาก ซีย่ำปึกเลยล่ะ คบกันตั้งแต่ม.ต้นจนจบม.ปลาย สวยปะคะ ขาว สวย หมวย เซ็กซี่เลยล่ะ แล้วใครอึมกับกันคะ นี่อย่ามาถามทะลึ่งกับฉันนะ จะไปทำอะไรก็ไปทำเลยไป <laughs> สงสัยงามว่าสื่อเขา หลายวันผ่านไป มาหาผู้ใดคะ คุณมิ้วค่ะ คุณพี่ซื่อหมวยหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องรู้ได้ไงคะ คุณมิวเว่าถึงพี่ตั้งเยอะเลยค่ะ ขาว สวย หมวย เซ็กซี่จริงๆด้วยค่ะ แต่ อะไรคะ บ่อึมเท่าคุณมิวค่ะ ว้ายหมวย คิดถึงตัวเองจังเลย เขาก็คิดถึงตัวเองเหมือนกัน หนูหิน ขอน้ำส้มคั้นหน่อยสิ ได้ค่ะ มาแล้วค่ะ น้ำส้มคั้นของคุณหมวยค่ะ แล้วของฉันล่ะ เมื่อกี้เพิ่งกินไป2 แก้วใหญ่ๆ ยังมีกระเพาะใส่อีกเหรอคะ <laughs> ช่างฉันอย่า กินจุแต่บ่อ้วน เข้าห้องน้ำบ่อยๆ เอ๊ะ ไอ้นี่ <laughs> คนใช้บ้านตัวเองนี่ร้ายจริงๆ กวนประสาทหน้าดู ปากมาก ชื่อหนูหิน แต่ก็ซื่อๆตรงๆดี ไปนั่งเล่นที่สวนดอกไม้หน้าบ้านดีกว่า หนูหิน ยกแก้วตามมาหน้าบ้านที ยายมองปานกบ ที่เชียงใหม่เป็นไงมั่ง เล่าให้ฟังหน่อยสิ ก็สนุกดีนะ บรรยากาศดี ยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นสบายมากๆเลยล่ะ ตัวเองน่าจะไปเที่ยวบ้างนะ อยากไปใจจะขาด คราวที่แล้วขึ้นเชียงใหม่ไปเยี่ยมคุณป้า แทนที่จะได้ไปเที่ยวสนุกสนุกแต่กลับต้องไปเซ็ง ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน ก็ยายหนูหินนะสิทำป่วน ขึ้นเครื่องผิดไปนิวยอร์กโน่น จริงเหรอ <laughs> ใครพูดพื้นคนอื่น ตกกลางคืนสิมีผีมาปิดปากเด้อ อะไรอะไรเปล่าแค่ผ่านมาเท่านั้น วันนั้นเธอทำส้มตำอะไรให้ฉันกินนะ อร่อยดี ส้มตำแตงไข่ต้ม สูตรร้านพี่ใหม่พี่ลมพรค่ะ นั่นแหละทำให้จานนึงสิ เอาเผ็ดๆเปรี้ยวนิดนึงนะ
สวัสดี Happy Valentine ครับ คุณมิ้ว หนูหินอะว้าว เออ
เพื่อนมิ้วเองค่ะ ชื่อหมวย
<laughs> สวัสดีครับ ผมทองครับ
ดีค่ะ
ดอกไม้ครับคุณมิ้ว นี่ของหนูหิน
ว้าว กุหลาบวาเลนไทน์
ส่วนนี่สำหรับน้องหมวยครับ
ขอบคุณค่ะ ฮะ เป็นช่อ ให้คุณมิวกับเฮาแค่คนละดอก สวยจัง
รังเกียจไหมครับ ถ้าจะเข้ามาคุยด้วยนะ
เชิญสิคะ ไอ้ท่องหัวงู
<laughs> เย็นนี้เชิญที่บ้านผมได้ไหมครับ ทุกคนเลยมาปาร์ตี้เล็กๆกัน ไปนะหนูหิน
ค่ะ
คุณมิ้วคุณหมวย
ค่ะ แล้วแต่มิ้วนะ ว่าไงตัวเอง ไปก็ไปค่ะ
เย้ อุ๊ย <laughs> ขอโทษครับ overaction ไปหน่อยอะ <laughs>
ไอ้ท่องกาซิลีเจมวยแน่ๆเลย เอ้า หนูหิน ไปทำส้มตำมาสิ ทำเผื่อคุณทองด้วยนะ เจ้าค่ะ มาเลยค่ะส้มตำบักแตงสร้าง ใส่ต้มไข่ห่าง ง <laughs> ฝีมือระดับมืออาชีพเลยนะเนี่ย
หนูหิ่นเขาเก่งหลายอย่างเลยครับ เอากินด้วยกันสิหนูหิ่น
เสิร์นแสบเลยค่ะ
ถ้าเกิดที่บ้านไม่สนุกพอไปต่อที่ท่อรัดผับก็ได้นะครับ ผมเป็นเจ้ามือเอง
จริงเปล่าคะ <laughs> หูแผนพี่ทองเลย ซิลีเจหมวย อย่าหวังเลยคุณผีหัวงู
อุ๊ย โอ้ย
เป็นไรคะ
คือผมขอตัวก่อนนะครับ สงสัยข้าศึกจะโจมตีอ่ะ <laughs> ต้องถอยทัพเข้าบ้านซะแล้ว อุ้ย
ว้าย โอ้ยแย่แล้ว เราก็จูดจูดตัวเองพาเราไปเข้าห้องน้ำที โอ้ยเราก็ไม่ไหวเหมือนกัน สงสัยส้มตำแตงร้านไข่ต้มยายหนูหินเล่นงานแน่ๆเลย โอ้ย ตัวเองใช้ห้องน้ำห้องนี้ เดี๋ยวเขาขึ้นไปใช้ชั้นบนเอง จ้าจ้า <laughs> เรื่องอีหยังสิให้ไปคบหากับไอ้ทองง่ายๆทายทองหมดแรงแน่ๆบ่ต้องไปเที่ยวด้วยกันเลย <laughs> ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมสิคะ หนูก็รักพี่ทองของหนูนี่ จำเป็นต้องโหด ปรากฏว่าคืนนั้นงานปาร์ตี้ล้มเลิกไปเลย น่าเสียดายนิดๆนะคะ